กลับมาเจอคลิป Unbox นะคะของช่องเราอีกแล้ว รอบนี้นะคะจะเป็นซิงเกิลที่ สิบเอ็ด ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ รอบนี้นะคะเราก็สั่งมามีเป็นตัวเวอร์ชันที่เป็น ซี ดี นะคะ แล้วก็เป็น mini photobook นะคะมาอีกเซตหนึ่งค่ะ ซิงเกิลนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะมีเซนบัตสึถึง สามสิบสอง คน และมีเซนเตอร์ถึง สี่ คนกันเลยทีเดียว เป็นตัวแทนนะคะจาก บี เอ็น เค ทั้ง สาม รุ่นและ ซี จี เอ็ม อีก หนึ่ง คนค่ะ ถือเป็นซิงหลักที่มี ซี จี เอ็ม แล้วก็ บี เอ็น เค รุ่น สาม ครั้งแรกเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox นะคะ จากตัวที่เป็น ซี ดี กันก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูปกข้างในกันนะคะ พอเปิดกล่อง ซี ดี มานะคะ เราก็จะเจอกับปกด้านใน ตัวแผ่น ซี ดี เพลง แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีรูปสุ่มมาให้ แต่เดี๋ยวรูปสุ่มเราจะเก็บเอาไว้เปิดทีหลังสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัว ซี ดี Booklet กันก่อน ก็จะมีเป็นภาพนะคะของเซนบัสึครบทั้ง สามสิบสอง คนเลยค่ะ มีทั้ง บี เอ็น เค รุ่น หนึ่ง รุ่น สอง รุ่น สาม แล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของ booklet ที่เราดูเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีเนื้อเพลงทั้ง สาม เพลง แล้วก็จะเป็นภาพ center ทั้ง สี่ คนของเพลงนี้ค่ะ กับปกด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูตัว mini photobook กันบ้างนะคะ ก็จะได้เป็นตัว music card แล้วก็รูปสุ่มค่ะ พร้อมกับ mini photobook ตัว mini photobook เองนะคะ ก็จะมีปกสองชั้นเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นปกด้านนอก ซึ่งเราสามารถแกะออกมาดูได้นะคะ ซึ่งก็จะมีภาพซ่อนอยู่ข้างในแบบนี้ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ปกของ photobook แล้วก็ตัว ซี ดี เนี่ย จะเป็นชุดเซตเดียวกัน แต่ว่าคนละแอคนะ พอเป็นภาพเดี่ยวของเซนบัสึครบแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็จะเป็นปิดท้ายด้วยปกหลังค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเปิดรูปสุ่มที่ได้จาก photobook แล้วก็ตัวซีดีกันนะคะ ดูซิว่ารูปแรกจะเป็นใครนะ เอากลับหัวเดี๋ยวขอเปิดแป๊บนึงนะคะ เอาละนะ อ้าว ได้น้องฮูปนะคะ จากรุ่นสาม เป็นเซนเตอร์นะคะ เพลง First Rabbit คู่กับน้องไปย่านะ เดี๋ยวมาดูรูปต่อมากันดีกว่า จะได้เซนบัสึอีกไหมนะ เฮ้ย เป็นตาหวาน เป็นกัปตัน เอ็น ไฟว์ นะคะ ถือว่าได้สมาชิกวง เอ็น ไฟว์ ทั้งคู่เลยนะ ฝากโอตากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้เราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าจ้า